พูดเรื่องนี้ไป
ครับผมนะครับมา
อืมนะคะอ่ะไปที่ข่าวพระเอกผิวเข้มมีคนมากคือมันมีข่าวมาอักษรย่อไงให้ทายบอกว่าหนุ่มอักษรย่อกอไก่ช่องน้อยสีเนี่ย
นี่ ครับผม ครับ
เกาะกระแสเก้งกวางดัง อืม
อืมนะฮะ
หนึ่งในนั้นที่เข้าข่ายก็คือเกรทวรินทร์ไง
นี่แหละ ผมเคยทำงานกับเขาเกรทวรินทร์เนี่ยนะฮะ
กอไก่เนี่ย
กอไก่แล้วคุณเกรทนี่ดูสเปคโอ้โหเรียกว่าสาวแท้สาวเทียมชอบหมดเพราะว่าเขา
เออ โอ้
เข้มหล่อเท่
แล้วหุ่นล่ำเออ
ล่ำบึกนะฮะ
ก็ต้องไปถามเขาหน่อยว่า เออ ไปเกาะใครดังอ่ะ บุโกะปะหรือไง
ไว้
เอ๊ะ ใครอ่ะ
ไม่ได้เกาะใครครับ ไม่ได้เกาะใครแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกวันนี้ที่ที่มายืนตรงนี้ได้ก็ เพราะว่าผู้ใหญ่แล้วก็ตัวเราเองแล้วก็ครอบครัว
ค่ะ พอข่าวออกมาอย่างนี้คนก็จับจ้องว่าเป็นเกสมันทำให้เวลาเราไปไหน
อ๋อก็ก็เท่าที่เท่าที่ย่อมาขนาดนี้ มันก็น่าจะเป็นผมอยู่แล้วป่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวเราได้สนิทสนมกับคนที่มีกับคนที่มีเพศตรงเพศที่ต่างไหมครับ
อ๋อผมมีเพื่อนเป็นเพศที่สามเยอะนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเพื่อนๆครับ แต่แต่ผมพูดได้เต็มปากว่าผมไม่ได้เกาะใครดังแน่นอน อย่าอย่าพิสูจน์เลยฮะเรื่องอย่างนี้ ทุกวันนี้ผมอยู่นี่ผมว่าคนตอนแรกก็อาจจะมีคนเข้าใจผมผิดหลาย ๆ อย่างนะผมว่าทุกวันนี้พอคนได้รู้จักสิ่งที่เป็นผมมากขึ้น ผมเชื่อว่าคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นว่าเราเป็นยังไงอะครับ ใช่ครับ
เปิดตัวแฟนเลยไหมครับ
เออผมยังผมยังไม่มีแฟนเลยฮะ
ยังไม่มีแฟนเลยฮะนะครับ อือหือนะฮะ
ดีใจเป็นที่สุด
แล้วหลายๆคนก็ชอบเข้าใจว่าคุณเกรซเนี่ยชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่านะครับ อย่างคุณต้นหอมเนี่ยตอนประกวด เค พี เอ็น เนี่ยก็ไปหยอดเขาซะเยอะเลยบอกลงบอกรักเขา
ฉันเป็นพิธีกรไม่ได้ประกวด
กะว่าเผื่อฟุกนะฮะ
เออ
นะครับ หมายถึงว่าคุณไปทำที่ที่งาน เค พีเอ็น
ใช่ใช่ก็ก็เรียกว่า
นะฮะ
เป็นภาพยนตร์
หยอดหวาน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 ไปเผื่อต้นไหน
นะครับ
มันอยู่กับฟิล์มอ่ะ
ติดไงเออ
อืมนะฮะ
มันใช้
ตรงนี้
เป็นลักษณะแบบยิงผ่านเล่นๆไปปั๊บเฮ้ยยิงสักสิบห้าได้สักหนึ่งเอาหนึ่งนี่แหละมาคุย
ฟิล์มอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มอ่ะแก แกลองพิมพ์รายละเอียดฉันเดี๋ยวอธิบาย
นะฮะ
หนึ่งร้อยขอแค่หนึ่งขอแค่หนึ่งเข้า
ผิดอ่ะ
ก็โอเค
มันเป็น
เป้า
แล้ว
เกี่ยวกับ
เออ
นะฮะ
ขนาดของ
ซึ่งตอนนี้ก็
คุณเกรซ
ฟิล์ม
ก็ยังนะ
ก็ยัง
หวานไปร้อยก็ยัง
ครับผมยังไม่ได้นะฮะ
คือเรียกว่าถ้าเป็นน้าก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวค่ะ
ช่วงนี้น้ำท่วมเดี๋ยวรอน้ำน้ำเลิกท่วมก่อนนะฮะอ่ะ
โอ้ได้นะรอจังหวะ